ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โอ้ยโอ้ย ใช้ค่ะประหลอดว่าค่ะเออมันก็แอบต่ำอยู่นะแต่บุ๊กไม่รู้ว่าของแต่ละคนมันมันมันก็ไม่เท่ากันอะมันต้องดูว่าถ้าก่อนหน้านี้เราเท่ามาโดยตลอดก็ก็ไม่แปลก แบบ ก็ดูแบบเอเวอเรสค่าเฉลี่ยที่เราเคยเป็น สมมุติว่าของบุ๊กอย่างเงี้ยความดันแบบ
อ่ะ
ความดันบุ๊กอะ
มันร้อนนะลูก
เก้าสิบห้า
กินเสร็จแล้วไปแปรงฟันแล้วนอนนะ
ธรรมดาก็คือต่ำมากแต่ของบุ๊กแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วไงก็เลยแบบเออปกติ
มันร้อน
อย่ามือ
มันจะเปื้อนมันจะเปื้อน
ห้า น่ากินมาก
ฮะอะไรนะกินเหรอ
บางพอ
ป้าพรไปแล้วนะป้าพรไปแล้ว
ไม่ อ่านที่พี่เขาพิมพ์ไง
อ๋อ
หน้ามันบ่อย
ยังไม่รอกินทุเรียน
หน้ามันบ่อยต้องทำยังไง อุ้ยไม่รู้เลยอะอะไรที่แบบบุ๊กไม่เคยเป็นอะบุ๊กก็จะไม่ค่อยรู้อะ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ กับการดูแลบุ๊กไม่ค่อยไม่ค่อยแพ้อะไร ไม่ค่อยแพ้อะไร อะไรพี่ฟิสซี่ช็อปพ่อไข่ขาวเท่าที่รู้ กินหมดไหมเลโก้
หมดนะครับกินเก่งมากเลยตัวแน่นมากอะ
พี่บุ๊กไม่ค่อยมีเหงื่อไม่เข้าใจหรอทุกคนเออบุ๊กไม่ค่อยมีเหงื่อเป็นคนแบบร้อนมากๆที่เขาอยู่กันไม่ได้บุ๊กก็ยังรู้สึกว่ามันเย็นปกติแบบหอประชุมอะไรเงี้ยแบบเพื่อนๆบอกว่ามันร้อนบุ๊กก็แบบอ๋อมันร้อนเหรอไม่เห็นรู้เลยว่าร้อนอะไรเงี้ยแบบว่านอนไม่เปิดแอร์ก็ได้ แค่นี้มีเทคนิคลดหุ่นไหมคะอึค่ะอึเท่านั้นที่ knock everything หนูอึทั้งวันเลยค่ะ อึจริงๆวันนี้อึไปตั้งสามรอบแบบโอ้ยอึจนเหนื่อย
โห
มากินเยอะกินแล้วก็ออกกินแล้วก็ออก อ่านหนังสือเตรียมสอบโอเคค่ะพี่อุ้มขอบคุณค่ะตั้งใจนะขอบคุณค่ะอะไรล่ะอุ้มพูดไม่รู้เรื่องแล้วพี่อุ้มตั้งใจนะใช่ใช่ อ่าแนะนำสถานที่เที่ยวพญานาคแล้วไปแล้วขนลุกสุดๆหน่อยพี่
อ๋อ ที่ลาวครับ ที่ลาววัดวัดถ้ำ วัดถ้ำนางวัดถ้ำนางแอนมั้งนางแอน จริงๆคือนางแอนนะที่เขาเขียนว่าถ้ำนางแอนเราจะนั่งเรือเข้าไปในถ้ำซึ่ง ในถ้ำเนี่ยมันจะมีมีน้ำแล้วมีความยาวประมาณเป็นกิโลเลยนะแล้วก็เย็นขึ้นเรื่อยๆข้างในจะมี มีซากของ ของหินที่เป็นฟอสซิลคล้ายกับพญานาคหรืองูยักษ์อยู่ข้างในเขาเขาเชื่อว่าเป็น กายสังขารของปู่ศรีสุโธแต่ว่าไม่ใช่หรอกก็คือเป็น เป็นเหมือนเหมือนเหมือนอัตลักษณ์ที่แทนแทนกระดูกของงูยักษ์อะไรเงี้ย แต่เขาก็ก็กราบไหว้กันบูชาแล้วก็อันเหมือนอัญเชิญปู่ศรีสุโธมาสถิตบารมีอะไรเงี้ย ถ้ำเย็นมาก ไปดูได้ในเอ่อตามรอยนาคราชเทปหนึ่งนะฮะ ที่ลาววัดถ้ำนางแอ่น ก็มีอีกที่หนึ่งที่ที่ลาวเหมือนกันที่ที่คุณนุ้ยเขาไปแล้วเขาสัมผัสอะไรเป็นอย่างแล้วเขาลำอ่ะ นุสุจิลาคนที่แบบไม่ไม่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย ก็จะมี มีหลวงปู่ชื่อหลวงปู่ขาวเป็นพระที่ไม่ไม่ห่มพระเหลืองเพราะว่า ทราบอะไรบางอย่างในประวัติศาสตร์จากญาณของท่านเขาก็เลยไม่ใส่พระเหลือง
ฝากพี่เอฟ
แต่แต่ก็นับถือพระธรรมนะครับ
นะ
ฮะเออน้องไปไปอือเหรอ
เดี๋ยวมานะ
โอเคโอเค อันนี้เราก็ถูกขังในไลฟ์แล้วนะครับ ใครที่อยู่ในหนึ่งในสี่ร้อยในเหตุการณ์วันนั้นบ้างที่ถูกขังในไลฟ์ตอนดึกๆยกมือขึ้น <laughs> เลโก้ไปกินป๊อปคอร์นแล้วครับอยู่นู่นครับ นู่นเลยตรงตรงโลกกัปตันอเมริกานะฮะ ไม่ได้ถูกเออใช่เหรอหนึ่งในหนึ่งในสี่ร้อยหนึ่งในสี่ร้อยโอ้โห อันนี้คือขุนพลบางระจันเลยนะ คือ หนังฮอลลีวูดเขาจะมีสามร้อยใช่ไหมเป็นนักรบ บางระจันจะมีสี่ร้อย สี่ร้อยคน นะฮะเราคือหนึ่งในชาวบ้านบางระจันที่ถูกขังในวันนั้นนะฮะร่วมสบาย ก็ต้องช่วยกู้ชาติไปเรื่อยนะเราพวกเรา ขอให้โปรเจกต์ไม่ล่มนะฮะ แหมถ้ายี่สิบสองนี้ ครบกำหนดก็ดีเนาะ แถลงข่าวไปเลยทีเดียว <laughs> จะรอดหรือเปล่า อยู่สี่คนครับข้างบนก็มีมีคุณยายเลโก้แล้วก็คุณแม่เลโก้ที่แบบ จำศีลอยู่ข้างบนคือเขาใช้ข้างบนสำหรับทำดนตรีอะไรเงี้ยคุณคุณแตงกวา นะครับ ก็อยู่คนละโซนกัน แบ่งโซนกันเลยฮะ ขอเป็นแฟนกลางรายการคือนอกรายการก็ขอแล้วว่าจะ ง่ายอย่างที่เห็นเนี่ยมันจะมีแบบความผันผวนของของเรื่องราวของ เอ่อความเข้าใจถูกเข้าใจผิดเรื่องน้อยๆตลอดในใน ในเรื่องของ การคบหากันปกติของคนนะนะมันก็ มันก็ต้องมีอยู่แล้วอันนี้เราไม่เราไม่ได้เป็นคอนเทนต์ก็เลยบอกว่า เออ งอนก็งอนจริง โกรธก็โกรธจริง ง้อก็ง้อจริงอะไรเงี้ยมันมันจะมีเวลาของมันถ้าแบบว่า ไปกันได้มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับปัญหาเดิมก็จะไม่กลับมาอีก ถ้าถ้ามีก็จะมีปัญหาใหม่แต่จะไม่ใช่เรื่องเดิม น่าจะเป็นเรื่องปกติมั้ง ใช่ไหมครับ แต่งงานเนี่ยก็ต้องแยกดิ <laughs> ใครจะไม่แยกตลก เออมันมันเป็นเรื่องของการวาง วาง safe zone อันนี้มันบ้านลูกไงบอกแล้วเนี่ยบ้านบ้านลูกผมเป็นหนี้ให้ลูกชาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไป safe zone ของเขานะ ถ้าสมมติว่าเรามีกำลังมากพอ เราไปสร้างอาณาจักรที่ไหนก็ได้ที่ ที่ถึงเวลาแล้วเนี่ยโอเคเขาเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เด็กผู้ชายโตเร็วนะบอกให้ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เขา ไม่เป็นน้องหรือว่าเป็นเลโก้หรือเป็นใครก็ตาม เราจะไม่ทำตัวเองให้มีปัญหา ให้เป็นปัญหากับชีวิตใครเลยใครเลยถ้าเรารู้สึกว่า เราเป็น จุดดำบนผ้าขาวอะฮะเราก็ต้องให้เขาเอาไปซัก เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม เรากลมกลืนเรามีความสุขเขามีความสุขเขาไม่รู้สึกว่าเราแบบทำให้ไม่โอเค มันก็ไปกันได้ บุ๊กไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน พี่อายุเท่าพ่อหนูเลยครับ ใช่พี่อ่ะสี่สิบเก้าเกินยังเจ็ด แล้วก็ พ่อน้องบุ๊กพี่บอยนะพี่บอยก็เกิดเกิดหนึ่งเจ็ดพี่บอยเกิดก่อนพี่บอยพี่บอยเกิดช่วงแบบ ช่วงเดือนวาเลนไทน์ฮะช่วงแบบเดือนแห่งความรักเดือนเดือนเดียวของน้องบุ๊กแล้วมั้ง ก็เลยแบบเออคุยกันแล้วแบบ มองมองอะไรอย่างในทิศทางเดียวกัน ก็เลยคุยกันคุยกันจนลืมลูกอ่ะ คือคนในเจนนั้นอ่ะมันจะคุ้มนะฮะเกิดมาเจอหลายๆอย่างตั้งแต่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ ตั้งแต่ก่อน วาย ทู เค เหมือนจริงๆคือไม่ได้พูดเล่นคุณสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของโลกได้นะฮะ การเปลี่ยนแปลงของโลกได้จากคนที่เกิดในยุคนั้น จริงๆแล้วคุณไม่ได้วางอัตราไว้สูงมาก คุณไม่ได้เชื่อ Google ทั้งหมดประสบการณ์ของคนที่ผ่านเวลาเหล่านั้นมีมีค่ามาก เพราะบางอย่างที่ Google บันทึกไว้อะมันถูก สำรวจสำรวม สำรวมกันไว้ สัมภาษณ์รวมกันไว้นะฮะแต่สิ่งที่มันบางทีมันไม่ถูกเล่าอ่ะมันเป็นเกร็ดมันเป็นเรื่องราวที่ที่แท้จริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ตรงเนี้ย บางอย่างอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้บันทึกไว้ เอ ไอ ก็ไม่ฉลาดพอเพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนรู้จากคนสำคัญที่สุด ให้เกียรติให้เกียรติใน ในเรื่องของเอ่อเวลาและประสบการณ์ของเขาอะเราจะได้อะไรมากมาย เคยดุเหรอครับยังไม่เคยครับ คือผมอะถ้าผมดุใครคือมันมันต้องสุดแล้วอะ แล้วก็ ถ้าดุใครก็จะไม่เจอกันอีกเลย อืม ด้วยด้วยด้วยวิธีใดก็ตาม ด้วยกลไกใดก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่ โกรธแต่ในละครฮะต้องจ้าง แก่ครับ <laughs> ดูแก่ ตามไปครับคือไม่ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ก็คือพยายามอย่างน้อยในโบท็อกเราพยายามไม่ทำเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะแสดงอารมณ์ไม่ได้เราจะขมวดคิ้วไม่ได้แล้วมันเวลาแสดงละครจะเป็นปัญหามากนะ ที่ของการแสดงอารมณ์ น้องเป็นคนลาวยี่สิบเก้าได้แฟนห้าสิบโอ้โหน้องโชคดีมากเลยครับ น้องมีน้องจะมีตำราตำราหนึ่งที่แบบ อยู่ข้างๆตัวน้องเลยนะ มันจะเรื่องอะไรบ่อยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ ของ ของวิธีคิดของวิธีวิธีทำอะไรแบบเนี้ยง่ายๆไม่ใช่เรื่องใหญ่ อ๋อเปิดใจคือเปิดใจคบเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนเลย พี่ก็ไม่ได้เป็นพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าโอเคเราเป็นคนที่ไว้ใจได้แค่นี้ก็พอแต่ว่า ฐานะ ก็เรื่องของเขาอืม เขาไม่ตั้งผมไม่ตั้ง คือในในเมื่อเป็นเรื่องคนสองคนไม่มีใครรอใคร นะฮะมันถึงเวลาถ้ามันแบบถึงต้องตอบถ้าเป็นคำตอบเดียวกัน ก็โอเค ก็ก็ไปทิศเดียวกันแต่ถ้าเป็นคำตอบคนละทิศเราก็อาจจะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าบางคนขึ้นขึ้นบนบางคนลงล่างมันก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของเขานะ ถึงเวลาก็ต้องมามองว่า โอเคคำตอบเดียวกันหรือเปล่า เรามองบางอย่างในทิศทางเดียวกันไหมหรือว่า มีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นตัวเป็นตัวเองแต่แรก มันดีนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาปรับมาจูนกัน ให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ สำหรับการการมีมีความรักหรือมีคู่เนี่ยมันคือการเดินคู่ คู่ขนานกันไปโดยที่ รอบๆตัวเราก็ยังมีคนอื่นอยู่ด้วย ใช่ไหมมันไม่ใช่แค่เรา มันไม่ใช่คนสองคนความรัก ไม่ใช่ความรักมันความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องของคนสองคน เป็นเรื่องของคนอีกหลายคนเพราะในตัวเราก็มีทุกอย่างของพ่อแม่อยู่ มีทุกอย่างของบรรพบุรุษมีทุกอย่างของญาติพี่น้องมีเซลล์ที่มันแบบ ถูกสร้างขึ้นมาจากต้นตระกูลของเรา เออเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่แคร์คนรอบข้างไม่ได้ เราไม่แคร์เพื่อนของอีกคนไม่ได้เราไม่แคร์สิ่งแวดล้อมของเขาหรือว่า พ่อแม่ของเขาไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เพราะนั่นคือ ทุกอย่างที่มันหลอมรวมเป็นตัวเขาเป็นชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงไม่ง่ายไงไม่ใช่ขอเป็นแฟนปุ๊บเป็น แล้วยังไงอ่ะเออเข้ากับครอบครัวเขาได้ไหม อะไรเงี้ย มันก็เลยต้องมีเวลามากำหนดนิดนึง
คุยอะไรกัน
คุยเรื่องน้ำท่วมโลก
ไปอาบน้ำมา
โอ้โห
อาบน้ำสระ
หอมจังเลย
มา
เอาผมนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะไม่สบายนะ
สวัสดีค่ะ ได้ อีกแล้ว ไวมากคือบุ๊กอาบอาบเร็ว
อาบเร็วมากอ่ะ ไม่ได้ไปอุใช่ไหม
ไม่ได้ วิ่งผ่านน้ำหรือเปล่าไม่ได้วิ่งผ่านน้
โพสต์อิทแปะไว้ด้านหลังเหรอครับอ๋อ ถ้าถ้าไปเห็นของจริงจะรู้ว่าตัวอักษรมันกลับด้านอ่านไม่ได้แต่ว่ามันสามารถอ่านได้แต่ว่าในไลน์เนี่ย
ำ
ก็จะเป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยๆเมื่อก่อนนี้
<laughs> ว่า
อิจฉาพี่เองจริง <laughs> จากคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะ
อาบเร็วเพราะมีสองพันคนรออยู่เอ้ยเกือบขังไว้แล้วนี่
เกือบแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ